อยู่ในให้เจ้ากลับมาสู่เคหาขวัญของคุณสุกัญญาลัดดา ให้กลับมาสู่ที่เดิมมาเพิ่มเติมมาว่าขวัญเอ่ย ขวัญของพ่อชัยวัฒน์อย่ามัวแต่ไปว่าบุญขวัญของพ่อ สมบูรณ์จงกลับมาเรือนมาบ้านคุณขวัญของพ่อชัยศักดิ์ ให้มีความสุขสันต์10 ปี10 เดือน10 วันนั่นก็อย่าเป็นอื่นนะ ขวัญคุณอ้อยไม่ได้มา คุณขวัญคุณภักขินีคุณมนัสนา จงมาอยู่กันเนื้อกับตัวให้มาผูกกันอย่างเครือมันให้มาพันกันอย่างเครือถั่ว ให้มานอนฟูกถ่วมนาให้มานอนผาถ่วมตัว ขวัญของแม่ทูลหัวกุหลาบนี่เอ๋ยจงมาสดับรับทราบสรรพสำเนียงเสียงการเรียกขวัญที่คร่ำครวญนะผ่านลมที่พัดละลิวสายน้ำที่ปลิวเป็นละลอกร้องบอกว่าขวัญแม่กุหลาบนี่เอ๋ยขวัญของคุณพรสิริ ก็ให้มาอยู่ใกล้ชิดขวัญของแม่ยาจิตก็ให้มาอยู่ใกล้ตัว ขวัญของแม่สุวรรณีแม่ให้มาอยู่ใกล้หัว ขวัญคุณสยุทธก็มาอยู่ใกล้ตัวด้วยบารมีเมตตาขวัญคุณสมบูรณ์นะก็อย่ามัวแต่ไปลงในป่าอย่าไปลงในบ้านลงเมืองลงบ้านนะ ขวัญของคุณภูภัคราชนี่เอ๋ยมาเถอะเวยขวัญเจ้ามา ขวัญคุณสมชายคุณอุสามารับเครื่องใหญ่บายสี ขวัญคุณจิราวันก็มาคราวนี้ ได้ยินเสียงเรียกให้กูก้องร้องไปทั่วปัตตภีว่าขวัญคุณปรัชญานี่เอ๋ย อย่ามัวแต่ไปลงในกลางป่าอย่าไปลงสกุณาในกลางโคกนะก็ขอให้มารับโชครับชัย ว่าขวัญ เอ๋ยขวัญของสามีภรรยาทั้งคู่ ทำงานเหน็ดเหนื่อยมา100 ปีพันปีได้รับดูแลสุขภาพในครั้งนี้ ก็ขอให้มีพละกำลังวังชาดุจพระยาช้างสาร การเหน็ดเหนื่อย ด้านการงานใหญ่เห็นนะไม่ว่าตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นให้อยู่ดีมีสุขนะอย่าได้มีทุกข์อุณาทรนะว่าขวัญของพ่อนี่เอ๋ยมาเด้อกูเข้าประตูมาแล้ว